สวัสดีครับวันนี้เราพาดาว มาที่ภูเทียนรีสอร์ทอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา นี่มา อันนี้ให้กินสิดาวดาว ดาวมา แอล จ่ายเนี่ยจ่ายเนี่ยสิโอ้ ว่าพี่จ่ายสิ ว่าพี่จ่ายสิว้าว เอาวะ พี่จ่ายอ่ะพี่จ่ายสิ เอาวะพี่จ่ายสิ ว้าว พี่จ่ายสิพี่จ่ายสิ อ๋อ มา จ่ายบ้าพอยังกันดิไปไปไปเดี๋ยวดิอันนี้ <laughs> ไปไปเดี๋ยว
มาแล้ว
แอนหน่อยสิอ่ะ
ลงมาโน่นแล้ว
อ่ะโถ ไปไปไปโอ้ยเราเสียเนี่ย อันเนี้ย
แล้วจับมันไหม
เดี๋ยวแม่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  อ้ำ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 
จับให้ตัวนี้ไหม นี่จับ
อ้ำ
ไม่เอาไม่จับพ่อไปไปเดี๋ยวหนูจะไปทางโน้นก่อนนะเดี๋ยวจะมานี่แล้ว
เดี๋ยว ไป อันนี้เดี๋ยว มาแม่ แม่มาเยอะ เยอะมากเลยนะฮะคนมาเที่ยวกันเยอะเลยวันนี้ ลาลาลามา
สนามเด็กเล่นเขาบอกให้เล่นแต่เขาให้อาหาร
ไป เอาไปข้างในกัน ไป นี่ไง
อารมณ์เนี่ยเล็กเดียว
โอ้ เรามาก่อนจะเปิดเทอมกันนะครับ ว้าววันนี้เราไปไหนกัน
มาสวนสัตว์ค้าเหรอ
เรามาดูเต่ากัน ไป ไป
ว้าว
เต่าน้อย ไป เต่ายักษ์ไม่ใช่เต่าน้อย วันนี้เรามาอยู่ที่เต่ายักษ์กัน ว้าว นี่คืองู งูนะครับ
เอาว่า
เอาว่า เอาว่าจู้นี่สิ
อันนี้จู้เหรอ
อันนี้มาจ้ามาจ้าดิ
กลัว กลัวไหมลูก
เอาว่าแหก็เจ๊งอ่ะหรอ แหมองอ่ะหรอ
ในนู้นก็มี จับได้เจ้า
อันนี้นี่เงี้ยนี่สิเนี่ย
มีแมวด้วยนะมีอาหารแมว
ว้าวอ่ะโถเนี่ยถือสิโถ เอาโถเอื้อหน่อยสิ โอ้
เดี๋ยวแล้วมันจะละค่ะ
ไป อันนี้ เอาว่าเจ๊เอามาตัวละเลยอันนี้ ไอ้พ่อจงขาพ่อจงขา มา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  มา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  อุ้ย <laughs> หยิบถือสิเนาะ ไป เดี๋ยวจะ
กระต่ายกระต่าย อ๋อตัวนี้ตัวนี้กระต่าย
มาดูงูใกล้ๆกัน
ดิ
แน่ แน่ที่ ดูงูครับ
คนอยู่มั้งอยู่มั้งผ่านการถาม
แน่ ว้าว ว้าวไหนดูงูครับ ฮะ ดูงูใกล้ๆตัวนี้เลย
เอาของชื่อตะมอนเดี๋ยว
ดี ว้าวเป็นไงใหญ่ไหม ไปไปไป เดี๋ยวไปเต่ายักษ์ไปดูเต่ายักษ์กันมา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 เต่ายักษ์เต่ายักษ์ มาดูเต่ายักษ์กัน เต่าย่างมากินแครอทกันไหม มาเร็วมาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วหน่อยสิ
มาเลยมาเลยนะ มาเลยหน่อยนะบลังอ่ะบลังอ่ะมาเลยมาเลย
มาโอ้โหเต่ากำลังมาแล้ว
มาเลย
เต่ามาเร็ว เออล่าน่ะ
มาเลยมาเลยเนี่ยเหรอมาเลยมาเลยมาเลยเนี่ย
เต่ากำลังมาแล้วนะครับ ดี ดี เล่าอันไหนสิ เต่า บิจาวะ เอาไว้ให้กินเลย เอื้อบิจา เอาไว้ เอาแม่น่าจะเอื้อ เต่าให้กินกันอันดาวให้กินหน่อยให้กินหน่อย ให้กินเลยให้กินเลย ให้กินเลย กินเลยเอื้อน่ะเอื้อน่ะใช่ไหมเอื้อเออ ว้าวว้าวนี่คืออะไรรู้ไหมว้าว อันนี้ถือหน่อยสิ
Baby baby boo baby boo.
ดีดีดี อันนี้ไปถือซิอันนี้ไปถือซิเนี่ยอันนี้ก็ไปถือแล้ว อันนี้ไปถือแล้วสิ เฮ้ยเรามาไปถือแล้ว อันนี้ ถือแล้วสิ โอ้ โอ้โอ้ เอื้อน่ะเอื้อน่ะสิ อันนี้
สู้สู้นะนะ
มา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 
เรายังอยู่จะได้พูด
เต่ามาเร็ว
โอ้ใบใหญ่ๆ
ว้าว ว้าวเต่ากินแล้ว
แม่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 จะ
อาหารมาเดี๋ยวเรามาให้อาหารกินกันเอาวะดูโตนะเอาโถ มาละ
โถเอาวะอะไรไปก็ได้
เดี๋ยวจะเลยคว้า
แม่เออนี่ตัวละเลยโถ คือตัวนู้นน่ะ
นกกระจอกเทศ ไป เป็ดของเราอยู่ตรงนี้ อันนี้เอื้อหน่อยสิเนี่ย อันนี้พิเศษอันนี้พิเศษ ว้าว ดีเว้ยจะดีสอ ว้าวไปไปไป จบไปแล้วครับผมกับภูเทียนรีสอร์ทอัญญาบอก bye bye หน่อยสิอ่ะ bye bye หน่อยสิเนี่ย bye bye นี่ไง
ให้ผม